สำหรับมือตกปลาทะเลนะผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ต้องมีเลยมันจะเป็นตัวเบ็ดแบบผูกสำเร็จมาแล้วอ่าหลายๆท่านคงงงว่ามันเป็นยังไงนี่ครับ รูปแบบมันจะออกเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ง่ายเพราะมันผูกสำเร็จแล้วเพียงแต่ท่านผูก ด้านบนเนี่ยกับสายที่ออกมาจากรอกนะครับแล้วท่านด้านล่างท่านก็ใส่ตะกั่วตะกั่วจะอยู่ด้านล่างเพราะฉะนั้นเนี่ย เบ็ดเนี่ยก็จะไม่ติด ไอ้พวกกองปะการังหรือว่าซากเรืออะไรต่างๆที่อยู่ทางด้านล่างเนี่ยจะติดยากมากเลยการผูกตัวเบ็ดอย่างนี้นะครับเหมาะมากๆเลยกับการตกปลาทะเลแทบทุกประเภทเลยที่อยู่ตามหน้าดินนะครับอย่างเช่นพวกปลาเก๋า ปลาโฉมงามปลาสละ พวกปลาหน้าดินต่างๆที่เป็นปลากองปลาอังเกยปลาอะไรพวกนี้ที่เป็นปลาที่อยู่ติดกับกองพื้นนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวเบ็ดแบบนี้นะครับเทคนิคแบบนี้เหมาะมากๆเลยที่ตัวเบ็ดนะครับก็จะเป็นตัวเบ็ด ก้านยาวแบบมีห่วงนะครับแล้วก็สายเนี่ยก็เป็นสายคุณภาพดีเลยเป็นสายไนล่อนซึ่งมีความนุ่มแล้วก็พลิ้วมากๆเลยนะครับตัวเบ็ด ออกมีความคมแข็งแรงมากส่วนลูกหมุนนะครับ ดูนะครับลูกหมุนนี่ก็พอเหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปเลยมีให้เลือกทั้งหมดนะครับหลายขนาดเลยตั้งแต่ขนาดเล็กนะครับตัวเบ็ดเบอร์สี่ตัวเบ็ดเบอร์สองนะครับนี้เบอร์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง โอ สอง โอ สาม โอ สี่ โอ ก็ฝากอุปกรณ์ดีๆอย่างนี้นะครับจากค่าย Saki ของเราไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ